เราเป็นคนเคยแบบว่าอยู่เมืองเป็นหลักอะนะ
อือฮึ
สีสันแสงสีทุกอย่างพร้อมแล้วมาอยู่แบบนี้มันมันเบื่อไหมอะ
อือฮึ ผมชอบแบบนี้มากกว่า
ชอบนี้มากกว่าอีกเหรอ
ชอบเพราะว่าตอนนั้นที่อยู่ในเมืองเนี่ยมันค่อนข้างชีวิตเราจะค่อนข้างจะเร่งรีบออกบ้านสายนิดนึงก็ไม่ได้แล้วเพราะรถมันก็ติดแล้ว
อือฮึอือฮึ
แล้วก็ทุกอย่างมันต้องแข่งขันกับเรื่องเวลาแข่งขันกับเรื่องหลายๆอย่างพอมาอยู่ตรงนี้มันกลับกลายเป็นว่าเราไม่ต้องไปแข่งขันอะไรกับใครชีวิตจังหวะชีวิตมันไม่ต้องเร่งรีบด้วย
อ่า
slow motion
ไม่เครียดไม่อะไร
ไม่เครียดด้วยแล้วก็อยู่กับสิ่งที่เรารักด้วยเนี่ย
อยู่นี่ก็
อยู่ตรงนี้มันมันกลายเป็นว่าสมองเราเบา
อืม
มันสบายมันเบาสมองมาก
อะไรที่ทำให้มีความสุขมากที่สุดในในแต่ละวันที่นี่
ก็เนี่ยแหละครับได้อยู่กับสิ่งที่เรารัก
คือการที่เราไม่เครียดอะนะ
ใช่ครับไม่เครียดแล้วก็คือได้อยู่กับทั้งทั้งลูกใกล้ชิดกับลูกด้วย
อืม
แล้วก็ได้อยู่กับสิ่งที่เรารักด้วยแล้วก็ได้อยู่กับบรรยากาศที่ที่เราอยากจะอยู่แบบนี้ด้วย
ครับ
มันก็เลยทำให้รู้สึกว่ามันทุกอย่างองค์องค์รวมมันกลายเป็นมวลความสุขเกิดขึ้นภายในที่นี่ที่เดียว
ถ้าเกิดไม่อยากพลาดความสนุกและไลฟ์สไตล์ของคนดังครับในรายการ One Day with Matthew รีบเข้ามากด subscribe ที่ YouTube ของ Mono ยี่สิบเก้า กันนะครับ